วันนี้วันศุกร์หรรษานะคะ พบกับสมาชิกครอบครัวหรรษาที่สุรินทร์ถิ่นช้างสุดหล่อของเราคุณชายวิวัฒน์
ครับ
วันศุกร์มีความสุขไหมคะ
ดีครับ
โอเค มีอะไรดีๆสำหรับบอกเพื่อนๆหน่อยไหมคะทำยังไงให้มีความสุข
ยิ้มครับยิ้ม
โอเค ยิ้มหวานๆแม่วาวค่ะ วันศุกร์มีความสุข มีเคล็ดลับอะไรคะ ถึงมีความสุข
อ้าวที่แม่ส่งให้ดู
<laughs> หัวเราะใช่ไหม
โอ้
หัวเราะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เสียงหัวเราะนะคะทำให้มีความสุข คนต่อไป
ดีค่ะ
พี่นุกค่ะ พี่นุกมีเคล็ดลับอะไรบอกให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีบ้างไหมคะ
ยิ้มเยอะๆค่ะ
ยิ้มเยอะๆไหนยิ้มยังไงคะ โอเคค่ะ ขอบคุณ พี่นาวกำลังมีความการนวด เคล็ดลับมีความสุขของพี่นาวคือ
หัวเราะ
หัวเราะอ่าหัวเราะให้ดูหน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs>
การกับการกินค่ะ
กับการกิน โอเค แล้วก็กินเสร็จแล้วก็ไปบริจาคเลือดใช่ไหม เย่อนุโมทนาบุญด้วยมีความสุขในการเป็นผู้ให้นะคะ
ค่ะ
กับความเย็นสุดหล่อนักกีฬาของเรา มากับน้ำแข็งเลย ไหนเทคนิคทำไงให้ มีความสุขสุขภาพดีและเป็นนักกีฬาที่เก่ง ออกกำลังกายครับ โอเครับความสุขของน้องแอนคือ
กินน้อยๆนอนเยอะๆค่ะ
กินน้อยๆนอนเยอะๆนะ และสุขภาพจะแข็งแรงใช่ไหมคะเออ
ใช่ค่ะ ออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกวัน
โอเคเยี่ยม
ติดต่อกันค่ะ
เยี่ยมมาก
งดแป้ง งดน้ำตาลค่ะ
อ๋ออันนี้สำหรับคนที่ไขมันในเลือดสูงสามารถลดได้ทันที
ไม่ต้องไขมันในเลือดสูงก็ควรจะทำค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ น้ำหนักน้อยกว่าอายุค่ะ
เอ้ย <laughs> เฮ้ยสามสิบเหรอ
ตัวอะไร
เคล็ดลับในการมีความสุขสุขภาพดีของเจ๊คือ
น้อยหนา
<laughs> เคล็ดลับสุขภาพดีของพี่จิบคือ ทำไงถึงอ่อนกว่าวัยคะทำไงถึงดูเด็ก
อีเพชรน่ะ อีเพชรหนูแนะนำว่า
คือคือเร็วเร็วตาตาความสวยของเจ๊วะคือ
เฮ้ย
โผล่มาแต่หน้าแล้ว
ไปเรียนอย่างชิน